สวัสดีจ้า ตอนนี้เราอยู่สวนน้ำของโรงแรมเนาะจ้ะเนาะ เบิงเดี๋ยวสิให้เบิงด้วยจ้ะเด้อ โอ้ยฮ้อน โอ้ย สวนน้ำ น้ำก็สิไหลไป เดี๋ยวสิให้เบิงเด้อ ใหญ่ขนาดเลยจ้ะ บรรยากาศนู่นทางโน้นสูง สไลเดอร์ นะคะเนาะ นี่ยังล่ะ มีพวกการ์ด security เขา คอยเช็ค คอยดู ความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวนะจ๊ะเนาะ นี่ไฮไลท์ โรงแรมนี่ไฮไลท์ของดูไบอีกโรงแรมหนึ่งของดูไบเนาะ งาม โอ้ยฮ้อน แดดเท่าใดฮู้บ่40 องศาเด้อจ้ะ โปะกันแดดอย่างหนาเลยจ้ะ <laughs> โปะกันแดดอย่างหนาเลยค่ะพี่น้อง สิพาไปย่างเบิงไปทัวร์เนาะ ไปเที่ยวด้วยกัน เที่ยวด้วยกัน เที่ยวด้วยกันนะคะ โอ้โห ดู โปะกันแดดจน นี่คือพวกเจ้าหน้าที่ของโรงแรมทั้งนั้นนะจ๊ะ ไปใช้บุตรสองพ่อลูก สวยงามบอโอ้นู่นเทบึ้มแล้ว <laughs> นู่น โอ้ยเขาโฮมก่อนพี่น้อง ฮ้อนหลาย มันคือสิเป็นลมเลยจ้ะ แดดแห้งแห้ง แดดอย่างแรง โอ้ my god เป็นทะเลไปเลยจุดหนึ่ง จ้ะ สวย เดินออกไปใกล้โรงแรมนั้นก็เป็นโรงแรมนั้นเขาสร้างอยู่ในทะเลเลยนะ เขาเอาดินเอาทรายถม โรงแรมเนี่ย เอาทรายถมสร้างในทะเลเลยอาจารย์เนาะ แดดสุดยอดเลยจ้ะ เบิ่งให้เบิ่งให้ทั่วเนาะ นี่ก็จะเป็นน้ำมันจะไหลมา จะเล่น ทั้งคุณก็จะน้ำ มองว่าเห็น สวนน้ำ ใหญ่มาก จ้ะเนาะ ข้างล่างน่าจะเป็นบาร์เป็นพวกเครื่องดื่มพวกอาหาร เป็นตาเล่นบ่จ้ะ มาเล่นนำกันเด้อ หาหลบแดดก่อนพี่น้องจ้ะ ฮ้อนหลายไง ห้องพักของเขาจะไปทางพูน นั่งรถกอล์ฟนั่งรถมินิน้อยๆไปเดี๋ยวเขาก็มีรถกอล์ฟไปรับไปส่งเขาสิกลับ โรงแรมเขาสิกลับห้องเนาะจ้ะเนาะ โอ้ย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 พ่ออีแม่ฮ้อน40 องศาเด้อจ้ะเด้อพี่น้องจ้า บรรยากาศดูไบณตอนนี้ <laughs> ช่วงนี้ อากาศ แรง แดดแรงสุดๆ โอเคจ้า ฮ้อนหลาย ฮ้อนคักๆไปเข้าไปหม้องพักก่อนเนาะย่างไป ห้องโต๊ะเฮาก่อน เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆเนาะ ขอบคุณค่ะ